โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม SHIN นะฮะ ก็ วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการพัฒนาฝีมือตนเองในแบบนี้นะครับ ก็ผมได้คัดมาประมาณ 5 ข้อ ใช่ ผมคัดมา 5 ข้อนะครับ ก็ มีอะไรบ้างไปดูกันได้เลยฮะ ข้อ 1 ก็คือ การ เชื่ออะไรวะ คือ การ setting นะครับผม ก็การ setting สามารถดูได้ตามคลิปแล้วของผมเลยนะฮะ ก็ สามารถใช้ setting นั้นในการเข้ามาฝึกก่อนได้นะครับผม แค่นั้นแหละครับ คุณก็ลองใช้ setting ที่ผม ได้ลงไปคลิปที่แล้ว แล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเองก็ได้นะฮะ ก็ สามารถทำได้เหมือนกัน แล้วก็ข้อ 2 ครับ ข้อ 2 คือ คุณต้องรู้ฝีมือตัวเองนะครับผม ว่าฝีมือคุณอยู่ในระดับไหนนะครับ ก็ถ้าเข้ามาแรกๆก็เล่นเพลงง่ายๆนะครับผม ไม่ต้องเล่นยากนะครับ คือคุณไม่เคยแตะเกมแนวนี้มาก่อนก็ เราเล่นง่ายๆก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณไปขั้นสูงๆเนี่ย คือมันจะเกินเบอร์ไปครับ คือแบบ มันยากไปฮะ คุณก็อาจจะกดไม่ได้นะครับผม ซึ่งก็รวมถึงผมด้วยนะครับ ถ้าผมเล่นแบบเพลงที่มันเกินเบอร์ผมไปก็กดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำเลยก็คือ เล่นเพลงที่อยู่ในระดับของตัวคุณนะครับผม ต่อไปข้อ 3 ครับ ข้อ 3 คือ ถ้าคุณรู้ฝีมือคุณแล้วใช่ไหม คุณต้องรู้สิ่งต่อไปก็คือ รูปแบบของตัวโน้ตนะครับผม รูปแบบของตัวโน้ตเป็นยังไงก็ สมมติโน้ต ลูกศรหรือตัวโน้ตมันไหลลงมา คือหน้าตามันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ นั่นแหละครับ คือรูปแบบตัวโน้ตนะครับผม ก็จะมีทั้งโน้ตแจ็ค ที่ผมรู้ว่าผมรู้จักน้อยมากครับ อันนี้ ผมไม่ได้ศึกษามาก่อนด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นรูปของเกมโอสุนะครับผมสามารถลองเล่นกันได้นะครับ ก็เป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่ฝึกได้ดีเชียวนะครับผม ในคลิปหน้าผมจะมาทำเกี่ยวกับเกมโอสุด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ต่อไป ข้อที่เท่าไหร่นะ ข้อที่ 4 ใช่ตะกี้ข้อที่ 3 อันนี้ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 คือ ฝึกครับผม ใช่ ข้อที่ 4 เข้ามา คุณต้องฝึกแน่นอนครับ ก็ฝึกเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างผมเนี่ยเล่นมาได้ 1 ปีแล้วนะฮะ ก็ฝีมือก็ ถือว่าอยู่ในระดับ กำลังดีเลยนะครับ ใช้ได้อยู่ ก็ลองฝึกกันได้นะครับผม ผมแนะนำเนาะก็ ฝึกนะครับผม ฝึกทุกวันเลยก็ได้นะครับ ถ้า คุณไหวนะครับผม ก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับ หรือไม่ก็แบบ จัดตารางไว้เลยนะครับว่า วันนี้จะเล่นเกมนู้นเกมนี้นะครับ วอร์มมือด้วยเกมไหนนะครับผม ก็ลองจัดตารางเล่นกันได้นะครับ ส่วนข้อ 5 ครับผม การพักผ่อนนะครับ คือเล่นอยู่แล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการพักผ่อนนะครับผม ถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆแล้วคุณไม่พักผ่อน ร่างกายคุณก็จะแบบไม่พร้อมในวันถัดไปนะครับ ก็จะทำให้ฝีมือนั้น drop ลงนะครับผม ข้อแนะนำเลยก็คือเล่นแล้วครับผม ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยเมื่อไหร่ให้พักนะครับผม รู้สึกแบบกดไม่ไหวให้พักแล้วนะครับผม เพราะว่าถ้าคุณฝืนเล่นต่อมันจะปวดมือนะครับผม แล้ววันต่อไปคุณจะเล่นไม่ได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับผม คลิปหน้าผมน่าจะทำเป็นเกมโอสุนะครับผมสำหรับผู้เล่นในคอมเนาะ ส่วนผู้เล่นมือถือนี่เดี๋ยวผมต้องไปหาเกมมาก่อนนะครับ เพราะว่าผู้เล่นในมือถือเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นในมือถือนะครับ ก็พอเล่นได้อยู่นิดนึงนะครับในมือถือของผม ก็นั่นแหละครับ เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้า เอ้ย ใช่ เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย